ต้องบอกเลยค่ะว่ากำลังเป็นประเด็นดราม่าในวงการบันเทิงค่ะสำหรับข่าวของคุณเมรีคัมภีร์ลูกสาวของนักร้องเพื่อชีวิตคนดังอย่างคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะ หลังจากที่ทางด้านคุณเมรีนะคะ ได้มีการออกมาแฉอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณแอมมี่Thebottombluesค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่างานนี้ค่ะทั้งทางด้านคุณเมรีเองแล้วก็คุณแอมมี่เองต่างฝ่ายต่างเอาแชทลับหลักฐานที่ตนเองมีค่ะ เอามาฟาดฟันกันแบบสุดฤทธิ์สุดเดชแบบไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ และล่าสุดค่ะทางด้านคุณมาคัมภีร์นะคะ ซึ่งเป็นพี่สาวของทางด้านคุณเมรีเองก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ หลังจากที่ทางด้านน้องสาวเกิดข่าวดราม่านี้ค่ะ โดยงานนี้ค่ะต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ทางด้านคุณมาคัมภีร์นะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความออกไป ก็มีทางด้านตลกสาวคนดังค่ะ อย่างคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์ค่ะ ที่ได้เข้ามาอ่านก็เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ดังกล่าวทันทีเลยค่ะ โดยงานนี้ค่ะทางด้านคุณมาคัมภีร์นะคะ แล้วก็คุณตุ๊กกี้จะว่ายังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมจากข่าวนี้กันเลยค่ะ
เรียกได้ว่ายังคงเป็นประเด็นที่หลายคนจับตามองกันอย่างต่อเนื่องชนิดที่ว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับข่าวของคุณเมรีคัมภีร์ลูกสาวของคุณปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์ค่ะ หลังจากที่ได้มีการออกมาเผยแชทตอบโต้กับอดีตแฟนหนุ่มอย่างคุณแอมมี่Thebottombluesด้วยค่ะ ซึ่งงานนี้ค่ะก็ต้องบอกเลยว่าทั้งทางด้านคุณแอมมี่แล้วก็คุณเมรีก็ต่างงัดหลักฐานแชทลับต่างๆออกมาฟาดฟันกันแบบสุดฤทธิ์เลยค่ะโดยในไลฟ์สดช่วงหนึ่งค่ะ ทางด้านคุณเมรีก็ได้มีการออกมาพูดถึงคุณพ่อปูพงษ์สิทธิ์หลังจากที่เกิดเรื่องด้วยค่ะว่า ถ้าถามว่าพ่อว่ายังไงเมย์ก็ยังไม่ได้คุยกับคุณพ่อ แต่เขาก็คงโกรธและเมย์ก็ขอโทษเขาและบอกรักเขาไปแล้ว วันนี้เขาก็ได้มีการโทรมาหาคุณแม่ ซึ่งเมย์ก็ไม่รู้ว่าเขาคุยอะไรกัน พ่อและแม่อดทนระดับหนึ่งเขานิ่งๆอยู่ค่ะ ซึ่งทางด้านคุณเมรีค่ะ ก็ได้มีการบอกว่าเมย์รู้ว่าพ่อเสียใจทั้งโกรธทั้งเสียใจและไม่ได้โกรธแค่เขา แต่ว่าโกรธเมย์ด้วยเหมือนกัน พร้อมบอกว่าเมย์ทำให้พ่อผิดหวังแล้วผิดหวังอีก จนตอนนี้เราก็ยังไม่ได้คุยกันเพราะว่าเขาไปทัวร์คอนเสิร์ต เมย์ได้ส่งข้อความหาเขาแล้วบอกว่าขอโทษและรักเขามากแค่ไหน ตอนนี้เขาก็คงไปสงบสติอารมณ์ คงไปพยายามคิดอะไรของเขาละมั้ง เมย์รู้ว่าเขารักเมย์มาก ห่วงเมย์มาก และเขาก็คงโกรธคนนั้นมาก แต่ว่าถ้าเขาทำอะไรคนนั้น เมย์ก็คงจะโกรธเขาไปด้วย เขาก็คงต้องไปอดทนอยู่ กว่าจะได้คุยกันก็คงอีกแป๊บหนึ่ง พร้อมกับได้มีการทิ้งท้ายไว้ด้วยค่ะว่า เมย์รักพ่อขอโทษจริงๆ และล่าสุดค่ะทางด้านคุณมาคัมภีร์ซึ่งเป็นพี่สาวของคุณเมรีคัมภีร์ค่ะ ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องสาวหลังจากที่เจอข่าวฉาวค่ะ โดยทางด้านคุณมาคัมภีร์ได้ออกมาโพสต์ข้อความให้กำลังใจน้องสาวค่ะ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวโดยได้ระบุข้อความเอาไว้ว่า จะดีจะช่วยยังไงก็คานตามกันมาหรอวะ ไม่รู้จะด่าจะกดมันไปทำไม มันก็มีกันแค่นี้แหละ สู้ๆหนุนหลังเสมอ โตไปด้วยกัน และในเวลาต่อมาค่ะ ทางด้านน้องสาวอย่างคุณเมรีก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของพี่สาวค่ะว่า อย่าซึ้งดิจะร้อง ในขณะเดียวกันค่ะ ก็มีทางด้านตลกสาวคนดังอย่างคุณตุ๊กกี้สุดารัตน์หรือว่าคุณตุ๊กกี้ชิงร้อยนะคะ ที่เข้ามาคอมเมนต์ที่ใต้โพสต์ของคุณมาคัมภีร์ด้วยค่ะว่าถูกต้องที่สุด และในขณะเดียวกันทางด้านคุณมาคัมภีร์เองก็ได้เข้ามาตอบกลับที่ใต้โพสต์ของคุณตุ๊กกี้เช่นเดียวกันค่ะว่า เนอะ หนูจะรออุ้มหลาน